ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Imon Simon คนเดิมนะครับ อ่ามาต่อแล้ว อี พี สอง <laughs> โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน งั้น ไปต่อเลย ไป
A few moments later.
โอเคฮะนี่ต่อจากด่านที่ ห้า น่าจะใช่ แต่นี้มีพัดลมด้วย ก็ easy อะ easy ด่านนี้ easy กดเปิดพัดลม ชนะ เฮ้ย เดี๋ยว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  คืออะไร ทำไมได้แค่สองดาว อ๋อ อ้าวแล้วจะไปยังไงเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ พัดลมก็มาตัวเดียวด้วย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย แล้วมันจะไปยังไงอ่ะ อ๋อ ก็ easy อืมเปิดมาก็ easy อะธรรมดา <laughs> ขี้โม้จัง <laughs> ดูดิกว่าจะไปถึง โอเค ไปต่อ ง่ายๆ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเผื่อมีกล่อง ไม่มีกล่องเอ้ยแต่กระดูกนี่มันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูตรงกระดูกก่อนคืออะไรตรงกระดูก ลงไปดูสิอันนั้นมันคืออะไร คืออะไรอ่ะ แค่นี้นะ ไป เก็บดาวของเราต่อ อ่ะ ไม่ได้อะ เอา ห้ามใช้พัดลมด้วย เอาแล้วไง ทำไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ ใช่ปะ อือหือ
Two thousand years later.
ได้ไหมเอ้ย ได้แล้ว <laughs> กว่าจะได้ easy easy แต่กินเวลาไปนานมาก โอ้ด่านนี้อะไรอีก พัดลมสองตัวด้วย ยังไงเนี่ย เหมือนหุ่นยนต์น่ะ ไปไปไป โบมได้ ชนะ อะไรเนี่ย โอ้ยกลับเวลาด้วย แต่ห้ามโดนระเบิด <laughs> ได้ได้ได้ easy อยู่ easy อยู่ เราต้องค่อยๆลงนะ โอ้ยังโดนอีก โดนแบบนี้ไม่โดนแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่โดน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 เชื่อ ใช่ปะ เฮ้อตายซะหมู ตายซะ เออ ตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮียก็เสียว ไปได้ ชนะอะ ไปเข้าไปตรงด่านพิเศษ ต่อ เออหมูกับฉันมันหล่นไปอีกแล้วอ่ะ ช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> นี่ คืออะไรเนี่ย มีสปริงด้วย แล้ว แล้วด่าน โอ้โห โคตรสูง แต่เราเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไร คือยังไงเนี่ย ติดตั้งล้อเหรอ ไม่ไม่ นี่มันต้องแบบนี้ ใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้า อ๋อหมูไว้ข้างบนงี้เหรอ แล้วล้อเหรอ ยังไงวะเนี่ย ลองก่อนละกัน คืออะไรเนี่ย อ่ะคืออะไรเนี่ย <laughs> ล้อหน้าเหรอ อย่างงี้เหรอ ไง ไป ได้ปะ ไม่ได้เฉยวะเมื่อกี้ ขอดูก่อน ลองนี่ ได้เว้ย <laughs> แต่รถพังอะ แบบนี้ใช่ปะ โอ้ย อันนี้อะไร อย่างนี้เหรอ ไม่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  แบบนี้แหละ เรามาถูกทางแล้ว สับไปเป็นเดิม เปลี่ยนล้อคือ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาล้อนี่มาอยู่ตรงนี้ สองล้อมาอยู่ตรงนี้สิ นี่ไง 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 แต่มันก็ไป
Two thousand years later.
หรือว่ามันจะเป็นอย่างนี้ จริงด้วยมันต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็ชนะ Yes sir อ้าว ลื้อทำไมเนี่ย เอ้ย เขาห้ามใช้ นี่ perfect เปลี่ยนเป็นเหล็ก โอเค เอารถพัง ตอบผิด สปริง จินตนาการเลิศมากกู <laughs> รถแต่ละคัน ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึง ต้องขึ้นสูงกว่านี้อีก โอเค โอเค โอเคครับน้องๆไปต่อ โอ้โหชนะเรียบร้อย ดี easy มากโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เอ้ยทุย คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดรอบที่สองแล้วโอเคครับทุกคน ลาไปก่อนสวัสดีครับ